สวัสดีวัยรุ่นชาวประมงวันนี้อยู่กับมาวินใน map Fish กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วที่เรามาหาที่แกนลีฟนะครับ ชิ้นส่วน keystone ชิ้นที่ 7 เนี่ยจะอยู่ที่เกาะโรสเลตเบย์นะครับในถ้ำภูเขาไฟเนาะขับตามมาได้เลย อยู่ที่โรสเลตเบย์นะครับที่ภูเขาไฟเนาะสำหรับใครที่ไม่เคยมาก็ขับตามพี่มาได้เลยเนาะ ภูเขาไฟที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่เข้าไปตรงนี้เลย นี่เลย ไปเรื่อยๆครับนี่เลย พอถึงตรงกลางนี้เราจอดปุ๊บพอเจอบันไดตรงนี้ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ไม่ใช่บันไดดิสะพานเลยเลี้ยวซ้ายมันจะมี อุโมงค์ให้เข้าเนาะ อุโมงค์เนี่ยพอถึงอุโมงค์ภูเขาไฟนี่ก็ขึ้นมาตรงนี้ครับ นี่ มาตรงนี้เนาะแล้วก็เราโดดเลยครับ นี่ถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ไอ keystone ชิ้นที่ 7 ของ เกาะโรเซลเบย์นะครับ แถวๆนี้แหละครับแถวนี้แหละใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาวินกันด้วยนะครับ